สวัสดีครับ ผมนายรัฐพลศักดิ์สมบูรณ์นะครับ หรือเรียกว่าลุงโอ๋นะครับวันนี้นะครับรายการ LTG SHOW นะครับ จะนำท่านผู้ชมมานะครับ ในวันหยุด long weekend อย่างนี้นะครับ ผมและครอบครัวแล้วก็ทีมงานของบริษัทลาพาร่านะครับ จะพาพวกเราไปเที่ยว ตกปลาที่เกาะเต่านะครับ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ ของครอบครัวนะครับ ที่จะมีความสุขกันนะฮะในวันหยุดอย่างนี้ เดี๋ยวตามเราไปชมกันนะครับว่าเกาะเต่าสวยงามยังไง แล้วเราตกปลาสนุกกันแบบไหนกับครอบครัวของพวกเรานะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สนามบินที่เกาะสมุยนะครับ ระยะเดินทางจากสุวรรณภูมิเข้ามาที่สนามบินนี่ก็ใช้เวลาประมาณ 50 นาที ตอนนี้นะครับจากหมายกำหนดการของเราก็ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 11 นาฬิกานะครับ เราจะเข้าไปที่พักของเราเลยนะครับบาน Driving Resort นะฮะไปนะครับ ตอนนี้เราก็ รอขึ้นเรือใช่ไหมครับพี่บี
ครับผมรอข้ามเรือจาก
ใช้เวลาเดินทางครับ
ประมาณ2 ชั่วโมงกว่า
ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะเต่าแล้วนะครับ จะเข้าที่พักแล้วนะครับ หลังจาก ลำบากลำบนมากันหลายชั่วโมง เป็นอาหารมื้อเย็นมื้อแรกของเรานะครับ ที่ร้านสิริบัญชานะครับ เป็นรีสอร์ทด้วยแล้วก็เป็น สวนอาหารด้วยสวยมากครับอยู่ที่บนเกาะเต่า ตอนนี้นะครับรายการ LTG SHOW นะครับ ปะทะกับลาพาร่านะครับเชิญแม่ทัพลาพาร่ามาเจอกันหน่อยครับวันนี้เราต้องมีการ battle กันหน่อยนะฮะ
อ่า
วันนี้นะครับรายการ
โอ้
LTG SHOW นะครับ โดยลุงโอ๋นะครับจะปะทะกับผู้จัดการลาพาร่าในการตกปลาแบบครอบครัววันนี้นะครับ
วันนี้มาทั้งแก๊งเลยลาพาร่าแก๊ง
มีใคร
LTG
ครับ
ดูซิว่าวันนี้ตกปลานะฮะทั้งครอบครัวเลยใครฝั่งไหนจะได้นะครับ
ผมมันไม่มีทางยอมแพ้คุณอยู่แล้วครับคุณแจ็ค
ครับ ผมมีทีมดีครับ มีฝีมือดี
นะ เขามีการมาต่อลุงโอด้วย2ตัวมันจะดูถูกเกินไปแล้ว
มีโบ คอยดูคอยดู
ไปดูกันนะครับวันนี้
ครับครับ
ครับรายการ LTG SHOW นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมา เจอมุมมองของการตกปลาในหลายมุมมองนะครับไม่ว่าตกปลาเป็นเกมกีฬา ตกปลาเพื่อ สนุกสนานนะครับหรือว่าตกปลาแบบแนวครอบครัว Family นะครับ วันนี้ long weekend ของเรานะครับกับครอบครัว ของลุงโอ๋นะครับเราก็พาครอบครัวของเรามาตกปลาแบบสไตล์แบบ Family นะครับ จะได้สร้างความผูกพันความสนุกสนานนะครับของครอบครัว
ไอ้ยากันหลงแจ๊ค
โอ้โหหนักมากครับ หินลูกนี้นี่ไม่มีทางยกไหวอะครับ
เฮ้ยมันได้มันโดนลมโดนทะเลโดนอะไรมันน่าจะ
เราไปกี่แบตเบอรี่ครับใช้ดีมากๆ
ใช้ดีจงบอกต่อครับ
ครับอัดไปเรื่อยครับ หมุนเลยพี่แจ็คหมุนเลยครับหมุนเลยครับช้าๆครับ โอ้ยพี่แจ็คปลาใหญ่ พี่แจ็คจะปิดอย่างนี้ครับอัดไปเรื่อยพี่แจ็ค อัดไปเรื่อยพี่แจ็คปล่อยไปครับ อาจจะเป็นโฉมครับพี่แจ็ค ปิดไปนั่งหน่อยครับ
ถ่ายรูปให้พ่อได้ถ่ายรูป
LTG LTG เว้ยเฮ้ยเร็ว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 
เดี๋ยวถ่ายที่ปลาด้วยเลย เอาให้ลุงดำถ่ายแล้วให้ลุงดำ
อย่าปลดตะปูครับอัดไปเลยครับพี่แจ็คอย่าปลดตะปูครับอัดไปเลยครับ
อันนี้เราตก
ยอมแล้วครับยอมแล้ว ปลาใหญ่อีกแล้ว โฉมมาพี่ปลา ใหญ่ด้วยพี่ ครับพี่มาเก็บครับ
ไหนครับท่านครับสัมภาษณ์หน่อยครับผู้จัดการครับ เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับตัวแรกของทริป นั่นแสดงว่าลาพาร่านำแล้วครับ
หนึ่งดอกนะครับตอนนี้โดนกดดันด้วย
LTG หลับอยู่เปล่า
พันอยู่เนี่ยครับ เอาละครับลูกลุงโอ๋ครับ
นู่นนู่นนู่นไม่ได้แล้ว
เอ๊ โอ้ยลูกลุงโอ๋แม่ง
ตัวเบลอเลย ไอ้เก๋าตัว50 โล เลขศูนย์หล่นหายเหลือ5 ขีด
ถ้าขีดถึงแล้วนะ5 กรัมอ่ะ
นี่ก็กิน
โอ้ย
เฮ้ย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 
เร็ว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 สู้เขา ไหวอยู่วะ นี่นี่ของจริง
แต่ด้านเนี้ยก็ดีนะ
เดี๋ยว
เนี่ย
เอาก็ถือได้ สี
รวมเบ็ดด้วยอีก2 คู่ก็300พอดี
นี่ทีมอุ่นอ้ายขึ้นมาแล้วครับ3 ตัวเลย นี่น้องเจ้าเอ๋ยของเรานะครับ
ปวดแขน
มาแล้วมาแล้ว
เลือด
หนักปะลูก
แรงไม่สุด
โอ้ สาม
แล้วหมุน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  โอ้ตอนนี้สนุกกันใหญ่แล้วครับครอบครัวอุดอ้ายครอบครัวศักดิ์สมบูรณ์ครับ
โอเค
โอ้โหตัวใหญ่ด้วย อ๋อเดี๋ยว
ไอติมสองตัวเลย
ขึ้นมาโอ้โห ถือได้แล้วถือ ถือได้ก็ได้ ปลาอะไรเนี่ย ตอนนี้นะครับ จุมโพ่ บีนะครับกำลัง ทำปลาดิบซาซิมิ กลางทะเลให้เราได้กินกันนะครับ อันนี้ปลาอะไรครับ
นี่เขาเรียกปลาเหลือง
อ๋อข้างเหลือง
ปกติผมก็ไม่เคยกินตัวนี้นะครับ
เอาลงมากิน
นี่นะครับ
ครับ
ปลาที่ตกได้มาเมื่อกี้นี้นะครับเป็นวาซาบิสดๆนะครับ
นี่ครับ ฝีมือหรือเกี้ย
เนื้อครับหวาน นุ่ม กรอบ อร่อยมากครับ
อร่อยปะ
จานนี้นะครับ ในเหลาหาซื้อกินไม่ได้นะครับเพราะว่าความสด ปลาข้างเหลืองนี่นะครับ
มันจะเด้วยนะ
รู้สึกดูมือต้องไม่ได้
เราจะพ่นหมึกใส่ไปเลย
ตัวเดียวพอเหรอ
ลองตัวเดียวก่อนตัวเดียวก่อนน้อยๆจะอร่อย หมายขมองฟูจะไดมาได้ทับตาย โอ้ยมีไข่ด้วย
หัวจะกิน หัวจะโอ้ยไม่ได้แล้วหัวไม่ได้เลย ใครห้ามก็ไม่ฟังหัวนี่ใครห้ามก็ไม่ฟัง
อร่อยนะอร่อยนะ
อร่อยนี่ติดลิ้นมันติดลิ้น
เขาชิมแล้วเหรอ
ไปกินโอ๊ย
แล้วมันจะขยับ
โอ้โหดูดิเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเนี่ย อ้าวเด็กๆคนไหนจะลองครับลองไหมหนวดติดลิ้น
แม่ดูก่อนตัวเมียตัวผู้ ดูก่อนตัวเมียตัวผู้ตัวเมียมีไข่ ตัวเมียเดี๋ยวตายอ่ะ อันนี้ตัวเมีย
ครับ ไม่ตายครับติดลิ้นแน่นอนครับ
อันนี้ปลาหมึกตัวเมีย มันมีไข่อ่ะ
ตัวผู้จะมีไข่ตัวเมียมีไข่ได้ไง
อ๋ออ๋อยดูที่หนวดมันเอ้ยดูที่ไอ้นี่มันใช่ไหมตุ่มมันใช่ไหมลูกอ่ะดูที่ตัวเมียตัวผู้ดูยังไงลูกที่อ่านมา
ใช่ เดี๋ยวมันเกิดแต่
มันไม่กัดลูกมันมีแต่หนวด
จิ้มนะ
อธิบายหน่อยดิลูกตัวผู้ตัวเมียเป็นยังไงพ่ออยากรู้
มันไม่ยอมออกมา
ก็ดึงขึ้นมาดิลูก
ไอ้มันติดประมาณ
ดูตัวผู้ตัวเมียดูไงลูก
นี่มันเป็น
สวยแล้วนี่
อ่า
ไอ้ติดเนี่ย
อ่า
จิ้มดิ
ลองจิ้มวาซาบิครับ
ตัวผู้ตัวเมียดูไง
มันจะมีปุ่มตัวเมียจะมีปุ่มอ้าว อันนี้ตัวผู้นี่นะ
เน้นนะเน้น
ตัวผู้เป็นยังไงลูก
ตัวผู้ปุ่มจะไม่เท่ากันตัวเมียปุ่มจะเท่ากันไอ้
ประสบการณ์แล้ว
อันนี้ตัวเมียตัวผู้
อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้น่าจะตัวผู้
เพราะว่า
เอ้ย อันนี้น่าจะตัวเมียเพราะมันมีไข่
มีตุ่มเท่ากันเปล่าตัวเนี้ย
ไม่เท่ากันอ่ะ
ไม่เท่ากันตัวผู้ตัวเมียล่ะ
โอ๊ตปุ่มไม่เท่ากันอ่ะ
ไม่กินอ่ะ
เอามันเหนียวมันติดอ่ะ
คนละครึ่ง
มันติดอ่ะ
นี่กิจกรรมวันที่3ของเรานะครับ บริษัทลาพาร่าจะพามาดำน้ำดูปะการัง ตอนนี้เตรียมใส่เสื้อชูชีพนะครับ อันนี้เราเป็นคณะแรกขึ้นมาก่อนนะครับมันก็เลย ได้พื้นที่ที่ดีกว่า
เลียผิดแล้ว
ลุงโอ๋อยู่ที่เกาะเต่ารีสอร์ทเป็นวันสุดท้ายที่เราต้องเดินทางกลับนะครับ กับกิจกรรมดีๆนะครับของบริษัทลาพาร่านะครับ ที่เรามีการแข่งขันตกปลาระหว่างครอบครัวศักดิ์สมบูรณ์และครอบครัวอุดอ้ายนะครับฮะครอบครัวลุงโอ๋ปีนี้ก็แพ้อย่างราบคาบนะครับ มีโอกาสก็ต้องมาแก้ตัวกันใหม่นะครับ สิ่งอื่นใดนะครับ เราต้องขอขอบคุณนะครับ กับบริษัทลาพาร่าที่มอบสิ่งดีๆให้กับครอบครัว LTG นะครับ วันนี้นะครับรายการ LTG SHOW นะครับต้องลาจากท่านผู้ชมไปก่อน มีโอกาสหน้าเราก็จะมานำเสนอมุมมองของการตกปลาหลาย ๆ มุมมองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ